ครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสาวเบสชนิดาภาพี่เคจำได้ไหมน้องไม่ใช่นางเอกหน้าใหม่นะต้องบอกว่าน้องเป็นเด็กในค่าย Exact มาก่อนแต่ตอนนี้น้องเบสต้องเซ็นสัญญากับช่อง
จริง
3 แล้วซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่เธอเซ็นสัญญากับ
ครับ
Exact ไป 5 ปีแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่
อืม
1 ปีก็คือสังกัดอิสระรับงานเองก็มีผู้ใหญ่ทางช่อง 3 มาทาบทามให้เธอไปร่วมสังกัดด้วยซึ่งสาวเบสก็ออกมาบอกว่าโอเคตอนนี้หนูเซ็นไปแล้วค่ะพี่เพิ่งเซ็นมาต้นปีนี้เองซึ่งเป็นสัญญา
อืม
3 ปี
ครับ
ใช่ซึ่งนางก็บอกนะคะว่า happy อยู่ช่อง3 happy ได้เล่นรับบทใหม่ๆไม่ใช่แค่นางเอกส่วนใหญ่จะเป็นนางร้ายนางก็ชอบ
ก็มีการพลิกบทบาทบ้างเนาะ
ใช่ใช่
ไปฟังเสียงของน้องเบสชนิดาภาครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 แล้วค่ะ เซ็นกับทางช่อง 3 3 ปีค่ะเบสขอไม่ต่อสัญญาค่ะ เพราะว่าเซ็น Exact 5 ปีพอครบ 5 ปีเขาจะต่อ แต่ว่าพอดีไม่ได้ต่อค่ะ ก็คือขอยกเลิกสัญญา แล้วก็มาเป็นฟรีแลนซ์อยู่ประมาณปีหนึ่งได้ค่ะ แล้วก็มาร่วมงานกับช่อง 3 อะไรเงี้ยจะเยอะ แล้วก็เลยได้เซ็นกับทางช่อง 3อะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนางเอก ไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นตัวดี ขอให้แบบว่าเราเล่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยมันมีบทบาทมีความสำคัญกับเรื่อง แล้วก็เป็นตัวนำเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้ว คาดหวังไหมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงได้เห็นเบสในทางช่อง 3 นะคะ แล้วก็รู้จักมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าดีเป็น feedback ที่ดีมากแล้วไปไหนมาไหนก็จะจำได้จากละคร แล้วส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้รับบทร้าย <laughs> อะไรเงี้ยใช่ค่ะ ก็จะ คนอาจจะติดภาพตัวจริงร้ายไหมอะไรเงี้ยไม่ร้ายไม่ร้ายก็ยังเหมือน
น้องเบสนะฮะเข้าวงการจากภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามเนาะแล้วหลังจากนั้นก็มาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ
ค่ะ
Exact
ค่ะ
แล้วซึ่งก็รับบทเป็นนางเอกซะส่วนใหญ่
ใช
แต่ด้วยเหตุผ่ลกลใดอะไรไม่ทราบได้เวลาอยู่ของค่าย Exact ปุ๊บเนี่ยพอเป็นนางเอกไปได้สักพักหนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนผ่านให้กับน้องใหม่ขึ้นมาแทนบ้าง
น้องบอกว่าทำไมเป็นนางเอกไม่เปรี้ยงเพราะว่านางเอกไม่ค่อยได้แสดงอะไรค่ะหนูได้รับบทแต่เรียบร้อยเป็นนางร้ายได้แสดงแบบออก
ต้อง
acting มากกว่าไง
น้องก็เลย จบจาก Exact ก็มาว่าง1ปีเนาะแล้วก็มาเซ็นสัญญากับช่อง
ค่ะ ใช่
3 แต่เรื่องหัวใจของน้องเบสนะฮะตอนนี้เรียกว่าสีชมพูเต็มที่เลยหลังจากที่เธอปลูกต้นรักกับแฟนหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นไต้หวันที่ชื่อว่าฮีโร่พักสรุตนาคาฮาร่าตอนนี้คบกันได้มาปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็ทั้งคู่ยังทำธุรกิจด้านอาหารด้วยกันอีกด้วยที่สำคัญสาวเบสยังออกตัวนะว่าเธอพร้อมที่จะเป็นเจดันให้กับแฟนหนุ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครับ
ค่ะ ใช่
เหมือนศึกษารู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ปีกว่าแล้วแล้วก็ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะคะทำร้านราเมงคิบิมารุโมโม่ค่ะก็ตอนนี้มี plan จะขยายสาขา 2 อยู่นะคะ ก็เรียกว่า ทำงานแล้วก็ happy แล้วก็ร่วมงานกับเขาหมายถึงว่าเวลาเราทำงานกับเขาหรือเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็โอเคอยู่อะค่ะ เจอค่ะมีเจออยู่แล้วเพราะว่าคุณพ่อก็จะไปอุดหนุนที่ร้านก็จะเจอเขาอะไรเงี้ยค่ะ มีคุณแม่ก็ไปอุดหนุนก็จะเจอ คือมันเป็นธุรกิจที่เราแบบเหมือนอยากจะช่วยทำให้มันดีขึ้นนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็สนับสนุนมีอะไรก็ช่วยแนะนำพี่เขาบางทีก็แบบ เรียกมาสอนด้วยอะไรเงี้ยบอกว่าเอ้ยเนี่ยถ้าจะทำนะต้องอย่างนี้อย่างนี้เลยในฐานะที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนทำธุรกิจมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็เอ็นดูค่ะคุณพ่อเขาก็เอ็นดูเพราะเห็นว่าเป็นคนดีอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็จะเห็นเขากับเบสก็จะมีแบบ ในละครอาจจะต้องลุ้นดูจะมีละครคู่กันไหม โอ้ดันเต็มที่แล้วค่ะ ดันตลอดค่ะเวลาแบบว่ามีบทบาทไหนที่มันเหมาะกับเขาก็จะบอกเฮ้ยพี่อย่าลืมมีคนนี้นะคนนี้นะแบบอยากได้ลักษณะญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยคนนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะเขาพูดภาษาได้เขาพูดญี่ปุ่นได้ไต้หวันได้พูดได้หมดเลยภาษาอังกฤษอะไรก็ได้
พูดได้หมดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ รับละครได้หลายๆเขาเรียกว่านะหลายๆรูปแบบหลายๆภาษาหรือเปล่าเพราะเป็นลูกครึ่งงานก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะว่าจะมีผลงานทางช่อง
ใช่ ใช่
3 หรือว่าช่องอื่นๆไหมในตัวของคุณฮีโร่
ค่ะ ใช่
นะครับอ่ะไปที่เรื่องราวของ